ใส่มะเขือเทศตำเข้าไปด้วยเลยครับ อาหารเหนือ ตำบ่าหนุนนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชม จากเชฟต่างแดนนะครับ วันนี้ผมจะมาทำ ตำขนุนนะครับ หรือ ตำบ่าหนุนนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราได้ขนุนกระป๋องมานะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับ ที่นี่สวิตเซอร์แลนด์ไม่มีขนุน เป็นลูกนะครับ ไม่มีขนุนที่สดๆนะครับก็เลยจำเป็นต้องมาใช้ ขนุนกระป๋องนะครับ สำหรับเครื่องที่จะใช้ทำตำขนุนนะครับ หรือตำบ่าหนุนนะครับทางเชียงใหม่ ก็จะมีนะครับ พริกขี้หนูแห้งนะครับ กระเทียม หอมแดง กะปิ ปลาร้านะครับ แล้วก็พริกไทย เม็ดผักชีนะครับ ข่าครับนะฮะ แล้วก็ใบมะกรูดครับ สำหรับตำขนุนของสูตรทางเหนือนะครับก็จะใส่มะเขือเทศด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นกระเทียมบุบนะครับ พอเราตำขนุนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะ เอาไปผัดนะครับกับกระเทียมนี่นะครับเจียวกระเทียมก่อนนะครับแล้วก็ผัด เครื่องปรุงของตำบ่าหนุนหรือตำขนุนครับก็จะ มีนะครับมีเกลือครับ น้ำปลา แล้วก็น้ำปลาร้าด้วยนะครับวันนี้ผมจะใส่น้ำปลาร้าด้วยนะครับเพื่อความหอมอร่อยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็เอาเครื่องใส่ในครกครับโขลกนะครับเพื่อที่จะโขลกนะครับใส่เกลือนิดหน่อยนะฮะอย่าใส่เยอะนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะเค็มนะครับตอนนี้โขลกเครื่องก่อนนะครับ ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราโขลกเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ที่แล้วนี่ครับท่านผู้ชมครับ ขนุนครับ นี่นะใส่ไปเลยครับ นะครับ คนๆเข้าไป ถ้าเป็นขนุน ที่เป็นลูกนะครับเราต้องเอาขนุนไปต้มก่อนนะฮะท่านผู้ชมครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็ เอาเปลือกออกแล้วก็มาตำนะตำแบบนี้นะฮะ ท่านผู้ชมครับหลังจากตำขนุน ได้ที่แล้วนะครับ เราก็ใส่นะครับ มะเขือเทศนะฮะนี่นะฮะท่านผู้ชม ใส่มะเขือเทศตำเข้าไปด้วยเลยครับ ใส่มะเขือเทศเสร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมตำเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราใส่ใบมะกรูดนะครับใบมะกรูดต้องเอาไปหั่นก่อนนะครับท่านผู้ชม เอาไป เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ เป็นใบมะกรูดหั่นเรียบร้อยใส่เลยครับ เดี๋ยวชิมรสชาติก่อนนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ ตัวนี้เราใส่น้ำปลานะครับคุณผู้ชม นี่นะครับก็ช้อนตะกร้อ แล้วก็น้ำปลาร้านะครับท่านผู้ชมครับ นะฮะ ใส่ไปครับ เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราเอาไป ผัดเลยนะฮะ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ขั้นตอนการผัดนะครับ ตอนนี้เราตั้งกระทะร้อนเสร็จเรียบร้อย ใส่น้ำมันนะครับ แต่ว่าผมจะใช้น้ำมันนี้ ทอดพริกกันนะครับเพื่อที่จะเอาไป ทานกับตำขนุนนะครับ ทอดพริกก่อนนะครับท่านผู้ชม พริกไก่จะได้แล้วนะครับ ไม่ได้ใช้ไฟแรงนะครับถ้าใช้ไฟแรงจะไหม้นะฮะท่านผู้ชม นี่นะครับ นะครับท่านผู้ชมครับ หลังจากทอดพริกเสร็จเรียบร้อยนะครับ เรา ใส่กระเทียมเลยฮะท่านผู้ชม นะกระเทียมที่บุบไว้เมื่อกี้นะครับ หอมกระเทียมนะฮะท่านผู้ชม หอมมากครับกระเทียม ไก่สุกเรียบร้อยนะครับได้ที่นะครับ ใส่ขนุนที่ ตำนะครับลงไปผัดเลยครับ หอมนะฮะท่านผู้ชม หอมครับท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมอยู่ตรงนี้นะฮะกลิ่นโอ้ หอมหวนมากเลยครับ ตัวนี้เป็นสูตรโบราณนะครับของคุณแม่ท่านเคยทำให้ดูนะฮะตอนสมัยเป็นเด็กๆนะ ก็ทางเหนือนะฮะอาหารเหนือ ตำบ่าหนุนนะครับท่านผู้ชม นี่ครับเดี๋ยวรอ ให้สุกแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้โหกลิ่นครับ เดี๋ยวเรามาชิมก่อนนะครับท่านผู้ชม ว่า รสชาติจะเป็นยังไงนะครับ ตำขนุนนี่จะทานคู่กับหอมแดงนะครับ บางสูตรเขาก็จะใส่หอมแดงลงไปเลยนะฮะแต่ว่า เดี๋ยวเรามาทานคู่กันนะครับ หอมแดงกระเทียมแล้วก็ผักชีนะครับ ซึ่งจะเป็น สูตรที่ ทานด้วยกันกับตำขนุนนะฮะกินด้วยกันนะครับ จะเข้ากันดีนะฮะท่านผู้ชม ได้เรื่องเลยนะครับ เดี๋ยวชิมรสชาติดูก่อนนะครับ อร่อยนะครับ ผมไม่ได้ใช้ชูรสนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมก็สามารถ ใส่ชูรสได้นะครับ ส่วนมากแล้วผมจะใช้ น้ำตาลนิดหนึ่งนะฮะที่ใส่ เหมือนกับชูรสนะฮะ ใส่น้ำตาลนิดนึงเพื่อความหวานนะครับ เพราะว่าเป็นขนุนกระป๋องนะฮะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามา ชิมกันดูนะครับว่า เวลาชิมกินกับ หอมแดงกระเทียมแล้วก็ ผักชีนะฮะจะอร่อยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวจัดลงจานเลยนะครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ตำขนุนเราเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาจัดลงจานเลยนะครับ นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ จัดลงจานเลยนะครับ หอมใช่ครับท่านผู้ชมครับ ถ้ามีกระเทียมเจียวนะครับท่านผู้ชมเอากระเทียมเจียวโรยข้างบนก็ได้นะครับ นะครับ ตำบ่าหนุนนะครับเชียงใหม่นะครับ ครับ เสร็จเรียบร้อยโรยด้วย ครับ ตำขนุนเชียงใหม่ก็เสร็จเรียบร้อย พร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม หลังจากที่เรา ตำขนุนเสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้เรามาชิมกันดูนะครับว่า ตำขนุน ของเชียงใหม่นะครับท่านผู้ชมจะอร่อยขนาดไหนนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาชิมดูนะครับเพราะว่าตำขนุนนี้จะต้อง กินคู่กับ กระเทียมนะครับท่านผู้ชม กระเทียมหอมแดง แล้วก็ผักชีนะครับ แล้วก็ พริกขั่วนะครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับเรามาชิมดูนะครับ ผักชีนะครับ พริก ขอบอกครับท่านผู้ชมอร่อยมากครับ ถ้ามีข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ คิดถึงบ้านเลยครับท่านผู้ชม คิดถึงบ้านทุกครั้งถ้าทำอาหารเหนือนะครับอาหาร ทางเหนือนะครับ ก็จะทานคู่กันนะครับ กระเทียมหอมแดงผักชี พริกแห้งทอดนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ถ้ามีข้าวเหนียวนะครับท่านผู้ชมครับ จิ้มเข้าไปครับ คำโตๆนะครับ อร่อยมากครับ ท่านผู้ชม ขอบคุณที่ ติดตาม ชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตาม ทำง่ายๆนะครับ สไตล์เชฟณรงค์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อร่อย ได้ข้าวเหนียวนะสุดยอดเลย อร่อยมากครับ